ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับพบกับผมปองแล้วก็ช่อง OnePong ครับ คลิปนี้อยู่กับใน ID หลักของผมเซิร์ฟเวอร์328 นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการปั้นตัวละคร Sonic UR ให้ไปสุดในวันแรกกันนะครับว่าเอ้ยวันแรกเนี่ยผมจะทำได้ขนาดไหน ตอนนี้เนี่ย Sonic UR ผมเนี่ยเริ่มต้นที่เลเวล1นะครับ พลัง 31 ล้าน ผมมีทำไป 3 อย่างด้วยกัน 1 ก็คือการปลด passive 2 2 ก็คือการตีบวกปลุกตื่น 3 ก็คือผมได้ไปลงตัวฝึกฝนพิเศษรายวันเฉยๆมาก็ได้พวกเศษม่วงอะไรมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือผมตั้งเป้าว่าตอนนี้มัน 31 ล้านใช่ไหมครับ ผมคิดว่าต่ำๆมันไม่น่าจะต้องมันไม่ควรจะต่ำกว่าซอมบี้แมนที่เป็น 63 ล้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำสูงกว่าซอมบี้แมนได้ไหมในแง่ของค่าพลังแล้วก็มันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น เราเน้นที่ speed อยู่แล้วมานะครับ เดี๋ยวเราไป เอาตัวเข้าตัวสูตรฝึกฝนก่อนนะครับ เพื่ออัพตัวเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมมีสล็อตปลดมา 1 ช่องครับ แล้วก็จับลูกพี่โซนิกนี่โอ้โห ข้างบนมี UR เวอร์ชันแรกอยู่เลยนะ ตอนนี้ขึ้นเลเวลมาเป็นเลเวล150 แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวค่าพลังเพิ่มมา 7 ล้านนะครับ ตอนนี้ speed แบบเริ่มต้นเลยอยู่ที่ 655 ก็มาจากตัวพวกพื้นฐานใน ID แล้วก็การ์ดกลยุทธ์แล้วก็ศูนย์กลั่นนะครับ ที่เรามีถึง 39 หน่วยนะครับ speed ก็เลยเริ่มต้นที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถัดมาเราจะโยกของจากตัวซอมบี้ไปที่ตัวนั้นก่อนนะครับ มาปลดครับ รองเท้าเนี่ยผมมี speed 20 อยู่นี่ อันนี้มาครับ แล้วก็ทีนี้การ์ด buff ผมมีเตรียมไว้แต่ผมยังไม่ได้ทำแล้วก็มันเป็นสายอาวุธเหมือนกัน ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปลดอันนี้มาใส่ แล้วก็แต่นอกนั้นเราโยกมาใส่ไม่ได้ต้องทำใหม่นะครับ ผมก็มีเตรียมทรัพยากรไว้บ้างในระดับหนึ่งมา ถัดมาครับอาจจะผมเอาโซนิกจับใส่ทีมหลักก่อนเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องสลับตัวไปบ่อยๆโซนิกตอนนี้ก็พลังก็ลดลงมาหน่อยนะครับ 440 ล้านนะเอาของมาใส่ก่อนนะครับ speed โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรมาก สวมใส่ แล้วก็สวมใส่ครับ แล้วก็รองเท้า อยู่ไหนนะนี่สวมใส่ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับถุงมือ ตอนนี้ก็พลังเป็น 42 ล้านนะครับ speed 1367 เดี๋ยวเรามาอัพปลดขีดกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะขึ้น 4 ดาวได้เลยไหม เพราะว่าเราก็สุ่มไปเยอะนะครับ200ว่า240นะ270แถวๆนี้วะ ขึ้นพอขึ้น4ดาวอยู่ครับแต่5ดาวต้องใช้เวลาหน่อย มา ตอนนี้พลัง42ล้านนะครับ เราก็ปลุกตื่นผมพอจะมีของอยู่บ้างฉะนั้นเนี่ยเราอัพอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวปีศาจผมมันตันหมดแล้วฉะนั้นของพวกนี้มันคือทรัพยากรที่เราใส่ให้โซนิกอยู่แล้วนะครับ ต่อไปขึ้น2ดาวนะครับ ทรัพยากรเหลือๆไงเพราะ ID เราแบบ full แล้วไง <laughs> ตอนนี้ขึ้นเป็น2ดาวม่วงครับ3ดาวม่วงไหวไหมอ๋อต่อไปต้องไอเทมเฉพาะกับอันนี้ประสานนะเดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้รับมาครับ ตอนนี้รับมา เราก็เปิดพัฒนาทักษะจะได้ชิ้นส่วนอีก6เปิดมาครับ แล้วก็รับมาอีก6ครับ ปลดขีดได้มา1ช่องครับ ถัดมาเป็นไอเทมเฉพาะนะครับตรงนี้เราเอาเลเวลตันเลยครับน่าจะที่120ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้ได้106ไม่ของไม่พอครับ ผมไม่น่าจะต้องปลดของตัวไหนมาอัพนะ โอ้มีแววจะได้ปลด <laughs> ถ้าปลดก็คงปลดซอมบี้แมนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวรออาวุธเข้านะเราก็จัดอยู่แล้วนะครับตันที่120ครับ เราก็อัพดาวครับได้อยู่ที่2ดาวก่อนนะครับเป็นแว่นตานะแว่นตากันลม ถัดมาตราเฉพาะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความถึก ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเอาจากสักตัวหนึ่งมาอัพเพราะว่าดูแล้วเราไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ นี่เห็นไหมไม่ค่อยมีจริงๆด้วยเท่านี้ก่อน แล้วก็ตราเนี่ยถ้าผมอาจจะต้องดึงจากตัวอื่นมานะ โอ้มีอยู่10อันน่าจะเหลือๆครับ นี่ เราก็ถัดมาใช้24ครับ ตอนนี้ก็ไอตราเฉพาะ6ดาวเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลเวลยังไม่ได้นะผมคงต้องปลดเลเวลจากบางตัวมา ลูกพี่ซอมบี้แล้วกันนะ คืนค่าไปโอ้อยู่สมาชิกศูนย์กลางเหรอ ศูนย์กลางคืนค่าไม่ได้ งั้นผมคงต้องปลดก่อน แล้วก็เดี๋ยว24ชั่วโมงเราค่อยใส่กลับก็ได้ ผมว่าเราน่าจะต้องปลดนะเพราะว่าซอมบี้มันเราไม่ได้เป็นตัวแบบต่อให้ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นดึงมาครับ อันนี้ได้อะไรเพิ่มเลยอ๋อพวกนี้เอา มา เอามาอัพของโซนิกครับ โซนิกโซนิก อันนี้เปิดได้อีกมาปกตื่นเรียบร้อยครับ ไปอัพปกตื่นก่อนนะ ชึบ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  ตอนนี้ขาดอยู่เท่าไหร่นะอ๋อขาดอยู่สองโซนะครับผมจะหาจากไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้ได้มาอีก5อ๋อได้ดีโอ้กดใบเดียวเองเหรอ ใบเดียวก็ได้มั้งได้เศษก็ดูดีอยู่ เพราะว่ามันจะมีบางตัวที่แบบผมดาวไม่ค่อยทันแล้วเราอาจจะต้องไปอัพมา10ใบก็10ใบวะ จริงๆเรารออีกวันก็ได้นะแต่แบบตอนที่ผมอัดคลิปนี้ผมขี้เกียจรอแล้วเราใส่ไปเลยดีกว่า สรุปก็จบที่270 <laughs> โอ้ย มา เอาโซมาครับ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> มันไม่คุ้มหรอกนะครับรอได้รอแต่เราใจร้อนนะครับ นี่ แล้วก็คือยังขึ้นสีดาวเหลืองไม่ได้แต่เราอัพเอาค่า status เนี่ยไว้ได้เลยนะตรงเนี้ย ตอนสีดาวเหลืองเนี่ยมันเพิ่มอะไรไม่เยอะแล้วครับเพิ่มอัตราทำลายซึ่ง ไม่ได้ใช้อะไรมากกับโซนิก damage มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้พลังเป็น 46.4 แล้วก็เมื่อกี้ที่เราปลดของซอมบี้แมนมานะครับ อัพเลเวลกัน อันนี้ตันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราปลดจากตัวที่เลเวลตันมา ตันเรียบร้อยครับ ตอนนี้พลังเป็น 46.6 speed 1367 ต่อไปการ์ด buff ครับการ์ด buff ผมเตรียมการ์ด buff ความเร็วไว้แล้วอยู่ที่เกลวินไหม อยู่ที่ตัวไหนนะอยู่ที่เกลวินครับ นี่เกลวิน สวมใส่ครับ แล้วก็เมื่อกี้เรามีดึงสายอาวุธมาใช่ไหมครับ สายอาวุธมาก็คือชิ้นนี้โอ้ยังไม่ค่อยสวยนะ อันนี้เราใส่เป็นถึกเหรอใส่ไปก่อนเดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้ใช้เป็นการ buff พิเศษผมต้องทำขึ้นมาใหม่เพราะว่า เดิมทีเราไม่ได้เล่นโอ้แต่มันมีบางชิ้นอยู่นี่หว่า ดูก่อนนะ เพิ่มอัตรา critical เสริมที่เป้าหมายหลักอัตรา damage มันไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ เพิ่มโจมตีธรรมดาตัวนี้มันไม่ได้โจมตีธรรมดาอยู่แล้ว อัตราลด damage อาจจะดูดีสักกว่าแต่มันเป็น HP งั้นผมคงต้องเหลือแค่2ชิ้นนี้นะครับอัตรา damage ชิ้นไหนก็ไม่ต่างกันผมว่าชิ้นนี้จะดูดีกว่าตรงที่ว่ามันมี HP ติดมาแค่นั้นแล้วก็มีเพิ่ม damage ลานประลอง ใส่ไว้ก่อนนะครับ นี่ตอนนี้ลูกพี่โซนิกพลัง53ล้านครับ ถัดมาเดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ให้ขึ้น6ดาวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอัพดาวม่วงเพื่ออัพ speed อาจจะต้องปลดของซอมบี้แมนมาครับ ไม่พอเนี่ยเดี๋ยวต้องปลดของซอมบี้แมนมาเพราะซอมบี้แมนเป็นฝั่งฮีโร่ อันนี้ผมต้องคืนค่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ทำเก็บย้อนหลังเอา จริงใบนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เพราะซอมบี้แมนเราไม่เน้นฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราปลด ทั้งสองอย่างเลย ทั้งสองอย่างเลย อ๋อได้ทีละอันนะทีละอันก่อนนะครับ ถัดมาก็ของอันนี้นะครับ เพราะว่าของดาวม่วงในการ buff ฝั่งฮีโร่ปีศาจมันเพิ่มตัว speed ด้วย เพราะเราเป็น off speed นะครับมา อันนี้ตีบวกขึ้น6ดาวครับ เราก็ถัดมาทำ speed ครับ นี่เหมือนจะตันที่50ไหมอันนี้43แล้วก็โอ้ยังไม่ตันนะครับ50อันนี้นี่50มาผมว่าตัว speed แล้วน่าจะตันแล้วไหม1816ก็คือเยอะกว่าซอมบี้แมนมา8หน่วยอันนี้คือเรื่องของ speed แต่พลังเนี่ยเราพอที่จะทำได้อยู่บ้างต่อไปพลังครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้ยังไม่ตีแต่เดี๋ยวเราลองดู off กันหน่อยดีกว่า อันนี้เนี่ยผมมีการม่วงเหลือไหมนะเหลืออยู่23นะครับ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ขึ้นต่อไม่ได้ทักษะครับ มาเรามีซองอยู่ประมาณหนึ่งทักษะเนี่ยผมก็ไปฟาร์มมาเท่าที่จะฟาร์มได้ในตอนนี้นะครับก็ตอนนี้เป็นพลัง50 56นะครับ ถัดมาเนี่ยผมว่าเรามาแวะมาเคลียร์การ์ด buff กันสักหน่อยดีกว่า ก็จะมี2อันนี้นะครับแต่เดี๋ยวการ์ด buff อ่ะผมต้องทำ ชิ้นหนึ่งให้กับ กระบองซึ่งกระบองมันใส่โจมตีผมขอดูก่อนว่า ก็ต้องเป็นอัตราคีป่ะ ผมมีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับผมมีคี2แถวอันนึงมีคี2แถวอันนึง มี3แถวอันนึงโอเค แสดงว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องเอาชิ้นนี้ ไปใส่ให้กับกระบองนะครับ และอันนี้มันใส่กับตัวอะไรเฟลยาเปลไฟอ๋อ ผมคิดว่าเดี๋ยวชิ้นนี้เราต้องย้ายไปกระบองแต่เราดึงมาใส่ก่อนได้เดี๋ยวเราจะ ทำค่า status ค่าดาวเนี่ยมานะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดึงชิ้นนี้มา ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ชิ้นนั้นผมอาจจะต้องแยกนะเพราะว่าการรับดาวเราไม่ได้มีเหลือขนาดนั้น นะครับ อันนี้เราขึ้น ดาวเหลืองได้เลยครับ6ดาวเหลืองแล้วก็เดี๋ยวถ้าตอนกระบองมาเดินหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำชิ้นสำรองไว้ให้โซนิกจริงๆอาจจะไม่ต้องทำก็ได้แหละก็หยิบชิ้นที่เรามีเนี่ย มาใส่ดูนะครับ นี่ อันนี้ดาวม่วงไว้ก่อนต่อไป ตรงนี้เนี่ย มันสุดที่ตรงโซนิกแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเราอัพได้เลยนะครับอันนี้เป็นอัตรา damage ซะด้วยนะ มาขึ้น6ดาวไปได้อยู่ไหม ได้อยู่พออยู่พออยู่ครับ โอ้ยังไม่ได้ปลดทักษะเลย ตอนนี้นะครับโซนิกพลัง 56.9 ถัดมาเนี่ยก็คือการอัพดาวม่วงนะครับดาวม่วงของอุปกรณ์สวมใส่มันก็การ์ด buff ซึ่ง ผมมีอยู่ไม่มากฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะอัพเพื่ออันนี้3ดาวลด damage ลานประลองเหรอ ลด damage ลานประลองงั้นเดี๋ยวเราเนี้ยติดมาก่อน3ดาวก่อนนะครับ ใช้เยอะเลยนะงั้นผมคงต้องปลดก่อนนะเผื่อทีมอาจจะเก่งขึ้น มีระเบิดใกล้ตายตรงนี้คืออะไรอ่ะ หลังตัวละครใดๆขึ้นที่ค่าตอนครั้งแรกสร้าง damage จากค่าสูงสุดโอ้โห อันนี้มันเหมาะไปใส่กับกาโลมากกว่าบ้านเนี่ย ที่เหลือเนี่ยผมขอดูก่อนนะว่าเรามีดาวม่วงไปเหลือที่ตัวอะไรบ้าง ดึงเอามาให้หมดเลยไม่เหลือแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่เหลือ ไม่น่าจะเหลือที่ตัวไหนแล้วนะครับเพราะว่าดาวม่วงรอบที่แล้วผมไม่ได้สุ่ม เหลือที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับมา57นะครับ อันนี้ออฟตันแล้วตันแล้ว อันนี้เพิ่ม damage ลานประลอง ผมว่าไม่ต้องแก้ ถัดมาการ์ด buff ดีกว่าอันนี้การ์ดออฟดาวเหลือเท่านี้นะครับเราคง <laughs> ต้องไปดึงบางอย่างจากบางตัวมา แน่นอนนะครับเหยื่อรายแรก ไม่มีให้ดึงไว้อันนี้หมดตัวแล้ว ใครบอกล่ะ <laughs> ยังเหลือตรงนี้ยังไงเราก็ต้องถอดไปใส่ตัวนั้น ดึงมาดึงมา ผมจะเน้นให้มันเก่งฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบใช้แบบลดต้านทานนะอาจจะใส่ตัวแผ่นคมดาบได้เลยให้มันถึกขึ้นดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ คืนค่ามา ต่อไปเอาหมดเลยครับ6ช่องตึงๆ นะ63แล้วครับ แล้วก็มาไปปลดเราดึงของทุกตัวมาเท่ากับว่าโซนิกเราก็ต้องปลดได้ทุกช่องดิ นี่ลูกพี่เรา ลูกพี่เรา เราก็ลูกพี่ครับ3ช่อง3ช่องพอดีครับ ผมน่าจะมีพวกกล่องแผ่นทักษะใน ID อยู่เดี๋ยวเราจะปลดมาให้หมดเลย อันไหนที่เป็นสุ่มๆที่เป็นเลือกเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เนี่ยผมเลือกโกเคสึได้นะแต่มันไม่พออยู่ดี สุ่มแผ่นเบอร์5ขอ ต่อต้านเราไม่น่าจะได้ใช้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นเลือก อันนี้เป็นระดับ6ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องไปกาโร่ต่อหรือแม้กระทั่งโบลอส ฉะนั้นเนี่ย อันนี้เรามีเลเวล9ประสานก่อนแล้วกันนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะขึ้นเลเวล9อีกอันหนึ่งไหวไหมนะ มาแล้วก็อันนี้ โอ้ยไม่ใช่ คือหรือว่าเราเอาแผ่น ต้านทานเอ๊ะแต่มันของกาโร่ไม่ใช่ของโซนิก งั้นเดี๋ยวโซนิกเราใส่เท่าที่เรามีก่อนแล้วทำเพิ่มเป็นเรื่องของกาโร่ไม่เกี่ยวกันนะครับ ปึ๊บ มาฉีกขาดนะครับ มาต่อไปพี่โซนิกงั้นเราดึงจากซอมบี้เมื่อกี้มา ถ้าเราเน้นพลังเนี่ยผมใส่พวกนี้ดีกว่าแต่ผมอยากให้มัน เน้นใช้งานจริงฉะนั้นผมจะใส่คมดาบนะครับเพื่อเพิ่มพลังชีวิตเพื่อจะยืนได้นานกว่าเดิมนะครับหรือว่าตัวนี้ดีวะตรงนี้แต่มันอาจจะตีทะลุกาโร่ได้นะ ผมว่าอันนี้แผ่นหนึ่งแล้วกันแล้วก็ ไอโอ้700,000นะครับแผ่นละ600,000แล้วก็อันนี้2อัน แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับ เอาล่ะทีเนี้ยแผ่นสายแผ่นเสริมเนี่ย ค่อนข้างเลือกยากนะครับ มี7ตัวนี้2อันอันนี้8ไม่ได้ใช้นะไล่โจมตี อันนี้เลเวล6เองเหรอ ผมอยากได้เลเวล7หมดเลย3ชิ้นงั้นเราใส่นี้ก่อน2ชิ้นนะครับแผ่นหัวใจ แล้วก็นี่หัวใจครับ ผมขาดหัวใจ4อันเพื่อขึ้น7ดาววันหนึ่ง ผมว่าเอาไว้ก็โอเคนะเผื่อไว้หน่อยงั้นเดี๋ยวเราทำแผ่นหัวใจ7ดาวให้เลเวล7ให้โซนิกกันนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ VI ก็คือระดับ6เนาะ ระดับ6ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่0อัน แล้วก็อันนี้โอ้จะพอไหมวะไม่น่าจะพอนะผมว่าไม่น่าจะทำขึ้นเลเวล7ได้ งั้นเดี๋ยวเราพอที่เลเวล6นะกันนะครับ นี่ ตอนนี้พลังเป็น 60.7 นะครับ ถัดมาเนี่ยตรงนี้ ผมต้องดูก่อนว่า ไม่ค่อยอยากจะอัพเลยขอดูก่อนกาโร่ผมวันนี้ขาด ดาวตัวเอง4อันนี้ยังพอมีอยู่16ผมว่าพอจับได้ขั้น2ขั้นนิดหน่อยนะครับเป็นพิธีได้อยู่ งั้นอัพเป็นพิธีก่อน นี่ตรงนี้ผมมีเยอะไงหนังสือสีแดง เป็นพิธีไว้ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ได้อยู่ไม่เปลืองของมาก ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ได้อยู่ครับไม่เปลืองของมาก ผมว่าเลเวลถัดไปอาจจะเริ่มเปลืองแล้วอาจจะหยุดที่ขั้น4ผมว่าขั้นนี้เอาสักอันหนึ่งแล้วก็พอ อันนี้ภาษาไม่ได้ด้วย ผมขาดอันหนึ่งเหรอเขียวม่วง เขียวพื้นหลังม่วงนะครับ อันนี้ปะ อ๋อนี่ไงสุ่มมาได้แล้ว ขั้นนี้ผมคงอัพที่ขั้น4นะแล้วก็ให้มันเต็ม4แต่ไม่ขึ้น5นะครับมันจะเปลืองละ5นี่ แต่ผมจะไม่กดต่อนะครับต่อไปสายพิเศษ อ๋ออันนี้คงเอามาปลดก่อนแล้วกันเนาะ นี่ ปลดมาครับ ตรงนี้เราพอจะ ถ้าผมอัพกาโร่ไปต่อ ตรา4ผมว่าผมเก็บไว้กาโร่ดีกว่า อันนี้ไม่เอาอันนี้ได้อยู่นะครับใช้เศษสากล อันนี้มันเป็นสนับสนุนตัวไหนวะเนี่ยสนับสนุนโซนิก อัศวินจักรกล โอ้ตัวมันมีไม่เยอะนะ เอาโซนิกมา ดึงมา ตอนนี้ได้อยู่ ฟุไม่ได้ใช้แล้วนะครับดึงมา อัพขึ้นมาครับ อ๋อตอนนี้ใช้แต่เศษสากลซึ่งโอ้ใช้เขียวด้วย พอผมว่าได้อยู่นะครับอันนี้ไม่ได้ละเปลืองละ ตอนนี้พลัง 61.7 นะครับ น่าจะได้เท่านี้ไหม โอ้แล้วแต่ซอมบี้ผมทำไมกดไปพลังเยอะตั้ง63จังวะ มันดูต่างจังเลยเนาะพลังกลายเป็นน้อยกว่าเว้ย เอ๊ะน้อยกว่าปะวะตอนนี้พลังเรา4ของเรา63ล้าน ของเดิมเรา464นะครับน้อยกว่า นิดหน่อย มันก็สายอาวุธเหมือนกันนะอัพอันนี้เผื่อๆดูหน่อย ชาร์จพลังนะครับ อันนี้ก็ชาร์จพลังได้ เราก็ไปสุ่มซะหน่อยมี22ใบนะครับ จัดมา มีอะไรชาร์จพลังไหมไม่มีนะ ผมนึกก่อนว่าแล้วเราโซนิกเราจะเอาอัพอะไรต่อวะ ซอมบี้ผมมัน4ดาวม่วง มันก็ไม่ได้ปลดต่อนี่มันดูมันน้อยกว่าวะ หรือเพราะอันนี้มันเต็มกว่านะอาจจะใช่ก็ไม่ อาวุธ3ก็น่าจะไม่ขนาดนั้นนะครับ หรือเพราะว่านี่หรือเปล่าเพราะว่ามันคนละฝั่ง เพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งปีศาจผมนะกลยุทธ์มันไม่ได้เข้มมันเป็นกลยุทธ์ไล่โจมตีพลังมันเลยไม่ได้เยอะเท่า เข้าใจได้แล้วเราอาจจะต้องโละตรงนี้หน่อยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องให้ด้วงมาไล่โจมตีแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีขนาดนั้น ก็คือมันน้อยมาจากตรงนี้นี่แหละ เนี่ยเพราะว่าของเดิมเนี่ย ซอมบี้เนี่ยมันแบบรับเต็มๆไงตรงเนี้ย แต่ปีศาจเราไม่มี buff ติดมาเลยพลังมันเลยต่างกันตรงนี้เพราะโซนิกเนี่ยมันนับอยู่ในฝั่งปีศาจฉะนั้นพลังมันเลย boost ไม่เท่าจากในส่วนนั้นนะครับ มีอะไรที่อัพได้ไหมโซนิกมันไม่ได้ต้องอัพอะไรเยอะนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยผมไม่มีจริง ได้1อันก็ยังดีวะ พลังขึ้นมา 380,000 นะครับ กลายเป็นลูกพี่โซนิกพลัง62 ล้านนะครับ น่าจะที่เท่านี้เดี๋ยวเราไปลองเซิร์งกันหน่อยดีกว่า อันนี้เหมือนผมจะยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไว้ก่อนนะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ไว้ โซนิกควรจะอยู่ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ลองไปเซิร์งในลานประลองดีกว่า ตอนนี้มีคุณโอไปขึ้นมาอันดับ2กับคุณ บอจูนะครับ แล้วก็เราใส่มาเป็นตัวนี้ปั๊บ เราก็สลับตำแหน่งหน่อยนะครับ เป็นที่ตำแหน่งอย่างนี้ พลัง464นะครับคุณบอจูใช่เขาใช้เป็นโกเคสึแล้วนะครับ แต่โกเคสึเขาน่าจะ part 2ไหมลองวัดดู ถ้าโกเคสึไม่ต้องทำของเยอะผมอาจจะโยกมาทำตัวอื่นนะครับ น่าชนะเว้ย ไหนดูหน่อยที่โซนิกเราเปิดก่อนนะครับ แล้วก็เขาโดน stun ไป2ตัวคือพี่ด้วงนะครับโซนิกเราเปิดก่อนเข้าแถวโซนิกกับโกเคสึโอ damage ไม่เข้าเลยครับ 1,300,000แล้วก็ พี่ราชาได้ ulti ก่อนครับ แต่โซนิกมันจะไม่ติด stun นะครับเหมือนกาโร่เลยที่มันมีป้องกัน stun นะครับ แล้วกาโร่เขามีกลยุทธ์ไล่โจมตีมา เขาไม่ติดไม่ติดพายุของพิกอสโอ้โหดวงดีนะแล้วโซนิกเขาเปิดตามมาครับ นี่ แต่กลายเป็นว่าทีมเราเนี่ยภาพรวมเราได้เปิดก่อนนะครับ stun ไปทีหนึ่ง stun พิกอสหน่อยเฮ้ยพิกอสพิกอส พิกอสโอ้โหพิกอสไม่โดน stun ว่ะ มาแล้วก็พี่กาโร่เราไปนะครับ จัดโอ้ยผมยังไม่ได้เปลี่ยน damage เป็นเลขสั้นๆเลย273ครับแล้วก็พี่ด้วงซัดมาแถวกาโร่ครับ ยืนได้อยู่ครับ แล้วก็พี่พิกกอสเข้ามา ปึ๊บปึ๊บขอให้พิกกอสเนี่ยได้ buff speed เหรอ แต่เราก็ชนะแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเราอาจจะไป เปลี่ยนทีหลังได้นะครับโอเค แต่ถ้าโกเคสึเขายืนตรงนี้แสดงว่าโกเคสึเขา passive 2นะเพราะถ้า part 2มันจะยืนตรงไหนก็ได้มัน buff ทั้งทีมไงแต่เรา part 1ถ้าเราใช้อ่ะเราต้องแบบมีข้อจำกัดในการตั้งอยู่นะครับ มา ชนะไปครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้วนะ นี่ เดี๋ยวรอดูศึกดวลทวยเทพนะว่าผมอาจจะต้องเล่นโกเคสึกับเขาบ้างนะ ถ้าเล่นโกเคสึผมขอลองดูก่อนนะครับ โกเคสึแทนนี้ใช่ไหมโกเคสึมันจะ buff แค่รอบตัวฉะนั้นผมควรอาจจะเป็นตำแหน่งนี้ ตัวหลังเนี่ยผมต้องเลือกว่าผมจะให้พิกกอสหรืออาชูล่าที่เราจะได้รับ ไม่ได้ดิไม่นี่ ต้องเลือกให้เป็นพิกกอสหรืออาชูล่าตัวเดียวที่จะได้โล่โกเคสึเพราะเรา passive 1นะครับ ซึ่งด้วงอาจจะมีประโยชน์กว่าไหมเพราะว่ามันจะทำให้มีโอกาสยืนรอดไปถึง turn 7ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น line up ประมาณนี้เนาะ โกเคสึผมยังไม่ได้ทำของไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่จะต้องดูเรื่องของโกเคสึอีกทีหนึ่งจริงมันก็ทำไม่ยากหรอกเราก็โยกของตัวนี้มาใส่ได้หลายชิ้นอยู่ นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวโซนิกนะครับพลัง 62 ล้านความเร็ว 1,816 นะครับเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ